นั่นเปี้ย
ตากออกอยู่นะคะ ตากออกเรื่อยๆอยู่
ถ้าไม่ตักเนี่ยมันจะแก่แล้วนะครับอาจารย์
แก่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราแบบว่า อันนี้นะทำขายให้งานฟาร์มด้วยไงคะอืมทำทำทำขายให้งานฟาร์ม
โอเค อันนี้คือ อันนี้ที่ว่าคือคือขี้ไก่ใช่ไหมครับนี่
แม่นค่ะนี่ถุงขี้ไก่นี่
ใส่แค่นี้เหรอ
ใช่
โอ
อยู่ได้ประมาณสิบถึงสิบห้าวันบันทีนี้
้
ถ้าใบมันเหลืองๆถ้าใบมันเหลืองๆนี่ก็คือ เปลี่ยนปุ๋ยเลยแสดงว่าทานอาหารบ่พอแล้ว
เราไม่ได้เอา
แต่อันนี้นะมันเริ่มแก่แล้วนะแดง
แดงๆแล้วเนาะอืมแต่เราไม่ได้เอาขี้ไก่ลงไปเราใส่ผ้าอันนี้เนาะอืม
ก็จะได้เอา
ๆไม่ต้องค่ะ ได้
อันนี้กี่กิโลครับขี้ไก่นี่
สาเหตุที่แบบเลี้ยงไปแล้วทีนี้คือมัน
มันไม่งอก
เริ่มเหลืองแล้วก็ตายไปแสดงว่ามันปุ๋ยมันไม่พอ
ใช่ค่ะ ปุ๋ยไม่พอถ้าไปปืล่อย
อ ม
มันปาก
กี่วันนะ
อันนี้กี่กิโลครับนี่
สามค่ะ
สามกิโลต่อต่อแปลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้บ่อเท่าไหร่
ใช่ อันนี้สองคูณสามน้ำสูงยี่สิบเซนค่ะ
ต่อขี้ไก่
ก็คือสองจุดห้ากรัมต่อขี้ไก่ เอ้ยสองจุดห้ากรัมของขี้ไก่ต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ
ก็แสดงว่านี่แหละประมาณนี้
ที่ที่เราคำนวณอันนี้ก็ประมาณประมาณสินะคะก็ไม่ได้ชั่งทุก
ประมาณไอ้มัด
อยู่ได้กี่วันครับ
ครั้งหรอก
อยู่ได้กี่วัน
อันนี้ประมาณสิบถึงสิบห้าวัน อืม ก็จะบอกแม่บ้านว่า ถ้าสมมุติว่า
มันไม่งามแล้ว
มันไม่งามมันเริ่มเหลืองๆตอนแรกกันบอกสุดท้ายนั่นซีดเลยเหลือง ไม่ได้เดินมาดูกับแกหืลายวัน
อ ม
ก็เลยบอกแกว่าเอาขี้ไก่ไปลงที่ปนีพอเอาขี้ไก่ใหม่มาลงสองวันเท่านั้นเขียวเหมือนเดิม
คือแป๊บเดียว อืม
อืม ประมาณนั้นค่ะ
อืมอืมโอเคครับ
หมดเวลาแล้วนะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรในโบชัวร์นะคะ
จ้า
อาจารย์จิตราสิมาวันค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขายของด้วยยี่สิบบาทกิโลละยี่สิบยี่สิบห้า
ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ